สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาแชร์ การทำผมทำยังไงให้ผมเราดูเหมือนผมเยอะเนาะ ทำให้ดูผมมีวอลลุ่มเนาะ เหมือนทำเหมือนกับเราออกจากร้านมานะทำแบบง่ายๆเทคนิคง่ายๆค่ะ ให้ไปดูเนาะ แรกๆเราก็ตอนเป่าเราต้องยกโคนขึ้นนะ ยกให้สูงสูงเท่าไหร่ได้ยิ่งดีแล้วค่ะทำให้ผมเราแบบ ดูผมมีเยอะขึ้นค่ะตั้งขึ้นอย่างเงี้ย เป่าที่โคนยกโคนยกโคนยกโคน อันนี้ผมยังเปียกๆอยู่นะยังไม่ค่อยหมาดเท่าไหร่ ก็จะเป่าไปอย่างนี้ ทั่วหัวนะคะ เป่าอย่างนี้ไปเรื่อยๆยกโคนยกโคนขึ้นไปเรื่อยๆ นี่นะคะเดี๋ยวดูต่อไป ทำแบบนี้ทั้งหัวยกโคนทั้งหัวเลยนะคะ ทุกคนนี่คือเป่าแห้งประมาณตอนนี้ 80% เนาะ ทีนี้เราก็ จะใส่เซรั่มไปปลายๆเนาะ เซรั่มซื้อมาใหม่แล้วมันกดปั๊มไม่ขึ้นเราก็ต้องเปิดหัว <laughs> เปิดหัวจุก แล้วก็ไม่ต้องเยอะเพราะว่าถ้าเยอะผมมัน จะลีบแบนและมันจะเหนียวเนาะ แค่ใส่ไปปลายนะไม่ได้ใส่โคนแค่ไปปลายค่ะใส่ตรงปลายๆ บำรุงเส้นผมเนาะ เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ทำสีผมบ่อยมาก เดือนละครั้งก็ว่าได้ ตัดผมบ่อยแล้วก็ ทำสีผมบ่อยมากทำเองทุกอย่างเลย อย่างเงี้ยแหละค่ะก็ทำอย่างเงี้ย อย่างนี้ ลูบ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 แล้วก็เป่าอีกทีเป่ายกโคน เรายกโคนได้มากเท่าไหร่ผมเราจะ เหมือนผมเยอะเพิ่มปริมาณให้ผมเยอะมาก ก็เทคนิคในการเป่าเนาะ แรกๆเราก็เป่าลม ร้อนๆหน่อยไม่ใช่ถึงกับร้อนร้อนปานกลาง ร้อนแล้วก็เราล็อกความ อะไรนะล็อกให้มันเป็นวอลลุ่มล็อกให้ผมเราอยู่ก็ปรับอุณหภูมิเย็นล็อกด้วยความเย็น ร้อนสลับเย็นนะคะก็จะทำอย่างนี้ต่อไป อย่างเงี้ย แล้วก็ อันนี้คือลมร้อนปานกลางไม่ถึงกับร้อนจัดเราก็ยกอย่างเงี้ยค่ะ โยกไปโยกไปตามโคนผมแล้วก็ลงอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เรายิ่งยกสูงเท่าไหร่ผมเราได้จะมีปริมาณที่เยอะมากเท่านั้น แล้วก็ถ้าเรายกนานแล้วก็ผมเราจะมีวอลลุ่มนานด้วยได้อยู่แล้วก็ล็อกด้วยลมเย็น ขึ้นมาอย่างเงี้ยล็อกล็อก ล็อกล็อก ทำอย่างนี้ค่ะ วะผมจะเยอะมาก มันจะฟูขึ้นหรอก โคนมันจะตั้งอะเนาะการที่ยกโคนคือโคนให้โคนตั้งทำอย่างนี้ไปทั้งหัวจนผมเราแบบ แห้งได้ที่อะเนาะแล้วเราค่อยมาม้วน ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวจะมาม้วนให้ดู ตรงนี้ถ้ามันฟูแล้วก็เอามือลูบๆอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะทุกคนนี่คือแบบเป่าแห้ง 95% แล้วเราก็จะมาม้วนมัน จะม้วนให้มันเป็นผมลอนเนาะ ม้วนแบบธรรมชาติของเราเนี่ยแหละค่ะ ก็ดึงขึ้นอย่างเงี้ย ทรงเด่นทรงประจำวันก็จะแบบม้วนจอกอย่างเงี้ยทั้งวันเพราะว่า ทำงานเนาะ แต่เวลาเราปล่อยมานี่เด่นมากค่ะสวยมาก เหมือนเราไปทำ ม้วนโลที่ร้านมาเลย แต่ถ้าเราม้วนไม่นานยิ่งนานยิ่งอยู่ตัวยิ่งสวยค่ะนะก็จะทำแบบดึงดึงดึงอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเดี๋ยวให้ดูข้างหลัง ข้างหลังก็จะเป็นประมาณเนี้ยก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือแบบ ไว้ทั้งวันได้นะ มันจะไม่ค่อยหลุด ถ้าหลุดเราก็ม้วนใหม่อย่างเงี้ย เราไม่ต้องได้ใช้หนังยางที่จะมารัดผม เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ใช้หนังยางแล้วมันปวดหัวค่ะ มันตรึง อันนี้ซื้อมาก็ไม่ค่อยได้ใช้เพราะมัน ใช้อย่างอื่นรัดไม่ได้เลย ต้องเอาแบบนี้จะไม่ปวดหัว แล้วก็ เป่าย้ำ ยกโคน ไฟกลางๆ ยกโคนค่ะ ยิ่งเราทิ้งไว้นาน ลอนที่ได้ก็จะสวย แต่ถ้าเราเป่าแห้งหมดเลยแล้วเรามาม้วนมันทรงมันไม่ก็อยู่ค่ะ เพราะว่า เราต้องเป่าแบบไม่ถึงกับแห้ง 100% เนาะเหลือสัก 90% หรือ 95% ก็ได้ อันนี้คือแบบทำเหมือนรวบๆให้ดูเทคนิคเฉยๆค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ล็อกด้วยลมเย็นเพราะผมมันจะอยู่ทรง เป็นอย่างนี้นะ แล้วต่อวางขึ้นวางขึ้น หลังจากนั้นเราก็ทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีหรือ 15 นาทีก็ได้ ถ้าไม่มีเวลาก็ 5 นาทีก็ได้ แล้วก็แต่งหน้า แต่นี่ไม่ชอบแต่งหน้าค่ะ ก็ทาแป้งธรรมดา แป้งอะไรนะ แป้งแคร์ ไม่มีอะไรมากมาย ไม่ชอบทาตา ไม่ชอบอะไรมากมาย ชอบแบบธรรมชาติเนาะ เดี๋ยวเข้ามาดูกันนะคะ มาค่ะทุกคน ตอนนี้ครบ 5 นาทีแล้วที่เราม้วนตรงนี้ไว้ ใส่เสื้อเตรียมตัวจะไปทำงานแล้วค่ะ จะ 3 โมงแล้วไม่มีเวลา ทิ้งไว้ได้แค่ 5 นาทีแบบว่า ถ้าสมมติว่าอยากให้ลอนแบบอยู่นานๆ ก็ทิ้งไว้ประมาณสัก 15 หรือ 20 นาที ชั่วโมงหนึ่งยิ่งดีค่ะแบบอันนี้ก็คือแบบทำแบบ รวบๆให้ดูเฉยๆนะคะ เรามาดูลอนกันว่าจะได้ประมาณไหน ได้ประมาณแค่นี้ค่ะ อันนี้คือ 5 นาทีนะคะนี่ค่ะทุกคน ลอนมันก็จะเป็นแบบนี้เกาะกัน มี volume นะคะ สวย สำหรับคนที่ชอบผมทรงแบบเซอร์ๆอย่างนะคะแบบนี้ประมาณเนี้ย ก็จะได้ประมาณเนี้ย แต่ถ้าเราม้วนไว้นาน มันก็จะเป็นทรงที่อยู่นานสวย ประมาณนี้ค่ะ เราไม่จำเป็นต้องไปเข้าร้านเสียตังค์เลยอะทำเองที่บ้านง่ายๆ เทคนิคง่ายๆค่ะ นี่ค่ะ สวยในสไตล์ของเราสวยไม่เสียตังค์เนาะ <laughs> ก็จะได้ประมาณแค่นี้ค่ะ ถ้าใครมีเพื่อนๆคนไหนมีไอเดียและเทคนิคดีๆ ก็มาแชร์ประสบการณ์กันบ้างนะคะทุกคน อย่างนี้ละค่ะเดี๋ยวทำงานแล้วบ๊ายบายค่ะทุกคน อันยอง